มาต่อกันที่หลังคานะครับ หลังนี้นะครับจะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU Foam นะครับ จะเป็นแบบโชว์โครงนะครับ ท้องเรียบ ต่อมานะครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็กเนี่ยจะเป็นโครงสร้างไซส์ M นะครับ ในส่วนของข้างบ้านของเราเนี่ยมีสวนหย่อมของโครงการอยู่นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้ทางเราเนี่ยต้องลงท่อทางน้ำทิ้งเนี่ยค่อนข้างถี่ เราลงทั้งหมดเนี่ย5จุดเลยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับน้ำล้นรางนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระแนงหน้า 3 นิ้วนะครับ ก็คือขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัดขอบนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากได้ระแนงตีจากหลังคาเนี่ยลงมาประมาณ 1 เมตรนะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านบ้านกลางเมือง The Edition ปิ่นเกล้าบรม2หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับ ว่าคุณลูกค้าหลังนี้ต่อเติมอะไรกันไปบ้างนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็มีโซนซักล้าง แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มารีวิวสำหรับต่อเติมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านกันนะครับสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เราได้ต่อเติมเนี่ยไปประมาณ 2-3 หลังแล้วนะครับ แต่ว่าจะอยู่คนละเฟสกันนะครับ หรือว่าคนละโครงการกัน แต่ว่าชื่อหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็อยู่ในละแวกเดียวกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เรามาอยู่กันที่โซนข้างบ้านกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบ้านนะครับทาวน์โฮมนะครับหลังมุมในส่วนนี้นะครับ ของคุณลูกค้านะครับ ก็อยากต่อเติมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้ใช้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยคุ้มค่าที่สุด ทางเราเนี่ยจึงต่อเติมข้างบ้านออกมานะครับ เพื่อที่ให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้สอยข้างบ้านเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องหลังคานะครับ ที่จะบังแดดนะครับ เวลาเรามาตอนกลางวันนะครับ แดดจะได้ไม่ส่องนะครับ ตรงนี้คือลมโฟลว์เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ คลับเฮาส์ที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็จะมีสวนหย่อมนะครับข้างบ้านนะครับ ในส่วนนี้ก็คืออากาศถ่ายเทมากเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยก็คือ ต้นไม้เนี่ยมีลมขยับตลอดนะครับ ก็คือต้นไม้ขยับตลอดนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องฐานรากกันก่อนนะครับ ฐานรากในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับ ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ลงเสาเข็ม 6 เหลี่ยมนะครับ 6 เหลี่ยมความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ จะลงเป็นแบบปูพรมนะครับ ลงปูพรมยังไงนะครับ ก็คือถ้าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ตารางเมตร เราจะลงเสาเข็มทั้งหมดเนี่ย50 ต้นนะครับ ก็คือเราจะลงตามตารางเมตรนะครับ จะไม่เหมือนกับการลงเสาเข็ม 6 เหลี่ยมแบบกลุ่มนะครับ ถ้าลงแบบกลุ่มเนี่ยเราจะลงหลุมละ 3 ต้นนะครับ ต่อ 1 หลุมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะวางเหล็กพื้นนะครับ ประมาณ 1 ชั้นนะครับ แล้วเราก็มีการปรับพื้นเทพื้น แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องขนาด 40 คูณ 40 นะครับ ถ้าทางคุณผู้ชมนะครับชอบรายนี้ก็สามารถขอรหัสกระเบื้องนะครับกับแอดมินได้เลย มาต่อกันที่หลังคานะครับ หลังนี้นะครับจะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU Foam นะครับ จะเป็นแบบโชว์โครงนะครับ ท้องเรียบนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบท้องเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็นสีฟลอยด์หรือสีเงินนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกท้องได้เหมือนกันนะครับ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็กเนี่ยจะเป็นโครงสร้างไซส์ M นะครับ อาศัยรอบนอกนะครับที่เป็นกรอบของหลังคาเนี่ยก็จะเป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนอาศัยหลังรางน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กจันทันนะครับ เหล็กจันทันเนี่ยเราก็ใช้เป็น3คูณนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะครับ ถัดมานะครับแปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแปคู่นะครับ ระยะแอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ ในส่วนของข้างบ้านเนี่ยคือจะไม่ได้กว้างนะครับ เราก็จะไม่ได้วิ่งเป็นแบบว่าเป็นคู่คู่กันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเป็นคู่เดียวเลยนะครับ ในส่วนนี้แต่ว่าในส่วนนี้นะครับเราสามารถเลือกสเปคเหล็กได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยมีประสงค์อยากได้เป็นไซส์ M นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของรางน้ำนะครับรางน้ำตรงนี้นะครับก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วเลย ก็จะเป็นสเปคบริษัทเลยนะครับ แล้วก็จะบวกด้วยท่อน้ำทิ้งนะครับ PVC ขนาด 3 นิ้ว ในส่วนนี้คือเราลงท่อน้ำทิ้งเนี่ยถี่มากๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ท่อตันนะครับ เพราะว่าเนี่ยในส่วนของข้างบ้านของเราเนี่ยมีสวนหย่อมของโครงการอยู่นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้ทางเราเนี่ยต้องลงท่อน้ำทิ้งเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดกี่จุดนะครับ1นะครับ ตรงนี้ 1 จุดนะครับข้างหน้านะครับ ถัดมาเนี่ย2จุดนะครับ แล้วก็ 3 จุดนะครับ 4 จุด แล้วก็ 5 จุด เราลงทั้งหมดเนี่ย5จุดเลยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับน้ำล้นรางนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟกล่องเหลี่ยมสีดำนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกไฟแสงสีได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสง warm white หรือแสงขาวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการตีระแนงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระแนง หน้า 3 นิ้วนะครับ ก็คือขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัดขอบนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากได้ระแนงตีจากหลังคาเนี่ยลงมาประมาณ 1 เมตรนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะตีจากรั้วขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับประมาณ1.50 เมตรนะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ประมาณ 1 เมตรนะครับ เพื่อที่เนี่ยอยากชมวิวสวนหย่อมของโครงการอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะตีโปร่งนะครับ เว้นระยะประมาณ 1 นิ้วนะครับ หรือประมาณ 2 เซนนั่นเองนะครับ เสาตั้งนะครับ ตรงนี้ เสารับหลังคานะครับ จะเป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นขนาด4คูณ4นะครับสำหรับ ใครนะครับที่ มีพื้นที่ข้างบ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากจะใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็สามารถต่อเติมเป็นโซนแบบนี้ได้นะครับโซนนั่งเล่นนะครับ แล้วก็เราก็อาจจะตีระแนงแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องทึบมากก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ลมเนี่ยโฟลว์แล้วเราสามารถเนี่ยมองเห็นข้างนอกได้นะครับ ประมาณนี้เลย หรือใครอยากจะได้เป็นความส่วนตัว private นะครับ ก็สามารถตีระแนงทึบได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ หรือเราอาจจะต่อเติมเป็นห้องอเนกประสงค์ข้างบ้านได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เลย แต่ว่าในส่วนนี้คือพื้นที่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1.70 เมตรเองนะครับ ถ้าเราเว้นระยะผนังเนี่ย50 เซนเนี่ย เราก็จะเหลือแค่1.20 เมตรแล้วก็บวกกับก่อผนัง 10 เซนเนี่ยก็จะเหลือพื้นที่แค่1เมตร10เซนเอง ผมมองว่ามันจะแคบมากๆ ถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่ต่ำกว่า 2 เมตรเนี่ยในส่วนข้างบ้านเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ทำเป็นโซนแบบนี้ดีกว่า โซนเปิดดีกว่านะครับ จะทำให้ดูไม่อับด้วย แล้วก็จะทำให้ดูไม่ทึบด้วยนะครับ ในส่วนนี้สำหรับใครที่อยากต่อเติมกับทางเรานะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปห้องครัวนะครับ ในคลิปต่อไปให้ทางคุณผู้ชมได้รับชมกัน คอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ